สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel แม่หมาดูหมอนะคะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card กันนะคะ ในหัวข้ออะไรที่รอส่งท้ายคุณอยู่ในเดือนกันยายนนี้ ตั้งจิตดีๆ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ชอบได้เลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะสิ่งที่รอส่งท้ายคุณอยู่ในเดือนกันยายนนี้นะคะมันคือความสุขความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะของคุณนั่นเองค่ะไม่ว่าคุณจะพบพานประสบปัญหาอะไรมาทั้งเดือนอ่ะมันจะผ่านพ้นไปแล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะคือช่วงสิ้นเดือนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นช่วง prime time ของคุณที่คุณจะได้พบเจอกับความสำเร็จชัยชนะแบบว่าใครที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะอยู่ดีๆเขาก็จะกลับมาเป็นเพื่อนกับคุณได้เฉยเลยอะแล้วก็คนที่คุณเคยมีปัญหาด้วยหรือการเจรจาที่มันเคยติดขัดมาก่อนอะมันจะดีขึ้นมากๆเลยแล้วก็ในช่วงปลายเดือนนี้ผู้ใหญ่จะค่อนข้างเอ็นดูคุณค่อนข้างมากนะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่ทำงานถามว่าที่เขาเอางานมาให้คุณทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาเกลียดคุณแล้วแต่เขาไว้ใจเขาไม่ไว้ใจใครเลยนอกจากคุณแล้วเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าคุณจะทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จตามที่เขาต้องการแล้วคุณก็ทำได้ตามนั้นด้วยแล้วก็นอกจากนี้นะคะ ไม่ว่าคุณคิดจะมีโปรเจกต์ทำอะไรบางคนอาจจะอยากลงทุนหรืออยากเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นช่วงโอกาสเวลาที่ดีที่คุณจะได้ทำแล้วเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะลงมือลงแรงไปกับอะไรสักอย่างแล้วก็ทำอะไรที่มันมากกว่างานประจำเพียงอย่างเดียวคุณจะต้องทำงานควบกันสองอย่างนะคะเช่นการมี side job หรือการมีธุรกิจทำคู่ไปกับงานประจำแล้วมันจะทำให้คุณอ่ะมีโอกาสทางการเงินการงานเข้ามามากขึ้นนะคะนอกจากนี้คุณจะได้รับข่าวดีบางคนนะคะแบบเหนื่อยยากกับงานมามากมายเลยแบบว่าน้ำตาไหลเสียเหงื่อให้มันไปมากช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่คุณได้รับข่าวดีเช่นได้รับการโปรโมทได้รับรางวัลได้รับการชื่นชมนะคะหรือบางคนอ่ะเขาอาจจะเอาเอางานเอาเงินมาให้เราทำเพิ่มนะคะถือว่าเป็นช่วงที่แบบฟ้าเปิดฟ้าสดใสของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งแล้วอ่ะมันคือแบบโชคเข้าข้างเราแล้วนี่แหละ สิ่งที่แบบเราเหนื่อยมานานวันนี้มันส่งผลมากๆแล้วนะคะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในอีกแบบหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นดีใจด้วยนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะสิ่งที่รอส่งท้ายคนที่เลือกไพ่กองที่สองอยู่เนี่ยคือเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนั่นเองค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสทางการเงินนะคะมาจากผู้ชายที่อายุมากกว่านะคะเขาอาจจะเป็นเจ้านายคุณหรือว่าอาจจะเป็นนายเก่าเพื่อนเก่าหรือว่าคนในแวดวงสังคมเดียวกันกับคุณอยู่แล้วเพราะว่าคุณกับคนคนนี้รู้จักกันอยู่แล้วอาจจะเป็น connection เก่าๆก็ได้ที่จะมาหยิบยื่นโอกาสทางการเงินให้หรือมีโอกาสนะคะที่คุณอาจจะได้งานใหม่หรือว่าโอกาสทางการงานใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาหากคุณแบบว่ารู้สึกว่าแบบโหชีวิตเนี้ยกูสู้อยู่คนเดียวเลยอะช่วงนี้มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเราบริวารเราค่อนข้างที่จะช่วยเหลืองานเราได้ดีแล้วเราก็เหนื่อยน้อยลงด้วยแล้วก็คุณจะได้รับข่าวดีนะคะทางด้านการงานหากใครรองานใหม่รอการตอบกลับการสัมภาษณ์งานใดๆนะคะคุณจะได้รับข่าวดีหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ อืมแต่สิ่งที่ต้องระวังเลยอาจจะต้องระวังเรื่องของเอ่อการเซ็นเอกสารหรือว่าทำเอกสารต่างๆอาจจะต้องรอบคอบนิดนึงแล้วก็อีกอย่างที่จะต้องเตรียมตัวเลยก็คือคุณต้องเตรียม plan A plan B ไว้ตลอดเลยเพราะว่าช่วงนี้คุณจะเจอโอกาสเข้ามามากมายซึ่งแต่ละโอกาสอ่ะมันจะต้องใช้วิธีการรับมือที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถแบบว่าใช้วิธีเดียวทำกับทุกคนอ่ะอันนี้จะไม่ค่อย work แล้วก็ช่วงนี้นะคะการเงินจะเข้ามาเรื่อยๆแต่จะเข้ามาเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยแต่ว่ามันไม่ใช่ก้อนใหญ่แต่มันจะมาประจำสม่ำเสมอหากใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะบอกเลยว่าปังมากเพราะว่าลูกค้าเข้าทุกวันเข้าทุกวันจริงๆจนแบบว่า เหมือนแบบนับเงินไม่ทันเลยอะหลังจากนี้ไปมันเหมือนเป็นช่วงฟื้นคืนการเงินของคุณนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีใครมาชวนลงทุนนะคะสามารถทำได้เป็นช่วงโอกาสดีที่คุณจะคว้าทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะสิ่งที่รอส่งท้ายคุณอยู่ในเดือนกันยายนนี้นะคะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะอาจจะเป็นได้ของเรื่องความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวหรือความสัมพันธ์แบบเพื่อนก็ได้จากไพ่เตือนขึ้นมาเลยว่าถ้าใครมีเพื่อนที่เราเพิ่งรู้จักใหม่ๆเลยอะหรือว่าคนที่แบบโอ้โหดูโคตร friendly เลยดูโคตรน่ารักเลยอาจจะต้องระวังนะคะเพราะว่าคนคนนี้อาจจะเอาเรื่องคุณไปนินทาได้ซึ่งมันอาจจะไม่ดีต่อตัวคุณเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องที่เขาพูดอะคือเขาอาจจะไม่ใช่คนเจตนาร้ายนะแต่เขาพูดไปเรื่อยเรื่อยเจื่อยพูดตลอดอะไรอย่างเงี้ยพูดโดยไม่คัดกรองมันอาจจะทำให้เราเสียหายได้นอกจากนี้นะคะในเดือนนี้ค่ะถ้าใครเป็นคนโสดนะคุณมีโอกาสที่จะมีคนมาแอบชอบแอบมองแอบสนใจซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่ผิวสีอ่อนกว่าคุณแล้วก็ผมสีอ่อนกว่าคุณด้วยค่ะคนคนนี้นะคะเขาเข้ามาแบบว่าด้อมด้อมมองมองส่องโซเชียลทำเป็นแบบว่าแบบอยากจะเข้ามาแต่ก็ไม่เข้ามาสักทีคนคนนี้เขาก็เลยจะเข้ามาทางเพื่อนของเรานะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโซเชียลของเพื่อนเยอะๆแล้วเขาจะได้แบบว่ากล้าที่จะเข้ามาทักทายเราได้นอกจากนี้สิ่งที่รอคุณอยู่นะคะใน ปลายเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องระวังการแบบว่าพูดถึงคุณลับหลังในเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วคุณอาจจะแบบว่าหัวร้อนโมโหอารมณ์เสียไปใส่อารมณ์กับเขาได้อันนี้ก็คืออย่าไปเล่นตามเกมเขานะคะใครจะนินทาเราให้ปล่อยไปส่วนในเรื่องของการงานการเงินนั้นนี่ มันก็ยังเป็นการงานการเงินที่แบบเราอาจจะต้องประคองประคองไปก่อนงานก็อาจจะหนักเหมือนเดิมการเงินก็ต้องประคองเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าบริวารรอบตัวเราจะได้พบกับกัลยาณมิตรที่มันมากขึ้นแล้วก็ใครที่คิดไม่ดีกับเราคุณจะมองเห็นแล้วก็เขาจะออกไปจากชีวิตคุณแล้วเมื่อคนคนนั้นออกจากชีวิตคุณนะคะชีวิตคุณจะดีมากๆคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะสิ่งที่รอส่งท้ายคุณอยู่ในเดือนกันยายนเนี่ยมันคือความสำเร็จที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรก็คือแบบติดขัดไม่เห็นสำเร็จเลยพยายามให้ตายทำไมโชคไม่เข้าข้างเราเลยแบบชีวิตฉันทำไมมันท้อแท้ขนาดนี้บอกเลยว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะเหมือนแบบฟ้าเป็นใจและเห็นถึงความขยันขันแข็งของคุณละโชคจะเข้าข้างคุณค่ะตอนนี้เหมือนว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามที่ผ่านมาตอนนี้ทุกอย่างอะมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วค่ะก็คือตอนนี้คุณสามารถแบบว่านอนกระดิกตีนเฉยๆสบายอารมณ์แล้วก็แบบ ยิ้มรับความสำเร็จได้เลยแหละ เพราะว่าไม่ว่าโปรเจกต์อะไรที่คุณคิดหรือว่างานอะไรที่คุณทำอยู่มันจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ได้รับคำชมด้วยนะคะ แล้วก็คุณจะมีข่าวดีใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินที่เข้ามาใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาให้คุณได้แบบสนุกสนานท้าทายกับมันทุกอย่างไม่ซ้ำซากจำเจแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นงานที่แบบว่าถ้าคุณทำมันได้นะ บอกเลยว่าปังมากแบบโลกจะต้องจำว่าคุณคือสุดยอดมนุษย์ที่แบบทำสิ่งนี้ได้เก่งที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่สำหรับมองหางานใหม่อยู่นะคะ คุณจะได้งานใหม่ที่แบบดีกว่าเดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งในเรื่องของบริวารเจ้านายบริษัทสวัสดิการเงินเดือนนะคะ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะดีกว่าเดิมมากๆด้วย แล้วก็เอ่อช่วงนี้นะคะ ถ้าใครไปขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรเร็วมาก เหมือนแบบคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เหมือนแบบท่านเห็นแล้วถึงความพยายามในตัวคุณแล้ว คุณขออะไรก็จะได้โดยเฉพาะพระพิฆเนศค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ห้านะคะ สิ่งที่รอคนที่เลือกไพ่กองที่ห้าอยู่รอส่งท้ายเดือนกันยายนอยู่ของคุณเนี่ยเป็นเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่คนที่แอบชอบคุณอยู่หรือเล็งคุณอยู่เนี่ยเขาจะเดินหน้าเข้ามาจีบคุณแล้วนะ เหมือนแบบก่อนเนี่ยเขาก็ซุบซิบกับเพื่อนคอยสอดส่องว่าแบบคุณโสดจริงไหมเข้าทางไหนดีต้องเข้าหาคุณยังไงคุณชอบอะไร เขาจะเดินหน้าเข้ามาแล้วนะจุดนี้นะคะ คุณอาจจะเจอเขาจากการทำงาน หรือว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการงานเดียวกันนะคะ คุณอาจจะเจอเขาแบบว่าวับวับแวมแวมไม่ได้มีความสนใจในคนคนนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเขาก็เข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้นะคะมีอายุมากกว่านะคะบางคนอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือบางคนอาจจะผ่านความรักที่แบบเจ็บช้ำมากเคยจริงจังจะแต่งงานกับคนคนนี้แล้วว่าแต่ต้องเลิกกันน่ะแล้วแบบวันเนี้ยเขาเปิดใจให้คุณอีกครั้งหนึ่งคนคนนี้นะคะมีหน้าที่การงานโปรไฟล์ที่ดีมากดีมากๆแบบว่าคือถ้าอยู่ในออฟฟิศอะก็อยู่ในตำแหน่งที่แบบสูงสูงแบบถ้าได้คนนี้นะคนคุณภาพแบบทุกคนจะต้องแบบหืมได้ไปได้ยังไงอย่างคนเนี้ยแล้วคุณจะแบบ รู้สึกแบบชนะชนะทุกคนบนโลกใบนี้เพราะว่าคนคนนี้คือสุดปังแล้วก็ถามว่าความสัมพันธ์นี้นะคะมันคบกันยาวๆได้ไหมมันสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาวได้ค่ะเพราะว่าเขาคนนี้จะเข้ามาจริงจังชัดเจนจีบแบบตะโกนแล้วก็ไม่เปิดช้อยไม่สนใจใครเลยคือสนใจแค่คุณคนเดียวถ้าคุณมีสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะช่วงนี้คุณจะรู้สึกอยากมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วคุณก็จะมีความเด็ดขาดมากขึ้นคุณจะถามเลยว่าเอาไงไม่เอาไงจะเอาไงเอาไม่เอาหรือยังไงหรือมันจะมีอะไรไม่รู้ว่ามาเปิดตาคุณนะให้คุณรู้สึกแบบเห็นข้อดีข้อเสียของคนเนี้ยแล้วคุณจะเริ่มชั่งใจได้แล้วว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ซึ่งดูจากไพ่นะคะดูเหมือนคุณเลือกที่จะ move on มากกว่าเพราะคุณรู้สึกว่าอยู่ไปอ่ะมันก็ ไม่มีความชัดเจนไม่มีความแน่นอนอะไรเลยไปหาคนอื่น move on อ่ะชีวิตน่าจะดีกว่าแล้วถามว่าถ้า move on แล้วจะเป็นยังไง ถ้า move on แล้วนะคุณจะเจอคนใหม่ที่แบบดีเพื่อนแนะนำเลยเพื่อนแบบดีอย่างนี้แต่ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ต่อนะคะมันก็จะอยู่ต่อแบบไม่ชัดเจนแบบนี้แล้วหาความชัดเจนจากคนคนนี้ค่อนข้างยากถ้าสมมติคุณมีคู่นะคะข่าวดีที่คุณจะได้รับคือถ้าบางคนยังไม่แต่งงานอาจจะได้แต่งงานแต่ถ้าบางคนอยากมีลูกนะคะก็จะได้มีลูกตามที่หวังนะคะแล้วก็นอกจากนี้คนมีคู่ช่วงนี้เหมือนแบบมันจะมีความรักเอยเตยหอมกันเป็นพิเศษแบบมีเซอร์ไพรส์มีความกระจุกกระจิกอยู่ดีๆเขาก็แบบคลั่งรักเราขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลจะมีแบบชวนกันไปเที่ยวไปเดทเหมือนแบบเพิ่งจีบกันใหม่ๆช่วงนี้จะเป็นช่วงแบบหอมหวานของคนมีความรักนะคะก็ยินดีด้วยนะคะกองสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หกค่ะสิ่งที่รอส่งท้ายคนที่เลือกไพ่กองที่หกอยู่นะคะนี่คือมันก็คือเรื่องของการงานนั่นเองค่ะการงานของคุณนะคะในช่วงนี้นะคะมันจะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรอาจจะมีการ shuffle ทีมหรือโครงสร้างใหม่ทำโครงสร้างใหม่มีทีมใหม่สร้างทีมใหม่ๆขึ้นมาหรือมีการปรับเปลี่ยนภายในองค์กรเราอาจจะมีการเปลี่ยนเจ้านายเปลี่ยนทีมเปลี่ยนบริวารหรือมีการพูดคุยเกี่ยวกับ scope งานของคุณใหม่ค่ะเช่นต้องทำงานมากขึ้นทำงานน้อยลงหรืออาจจะ move ไปทำงานแผนกอื่นหรือเปล่ามันจะมีการคุยให้เราต้องทำอะไรใหม่ๆต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถามว่ามันจะไปเป็นไปในทางที่ดีไหมมันจะเป็นไปในทางที่ดีนะเพียงแต่คุณอาจจะเหนื่อยขึ้นเพราะว่าคุณจะต้องปรับตัวแล้วก็ต้องนอกจากปรับตัวกับงานแล้วคุณต้องปรับตัวกับคนใหม่ๆที่คุณจะต้องเจอแล้วก็แต่ถามว่าว่าการงานของคุณมั่นคงไหมมันค่อนข้างมั่นคงนะแต่ว่าคุณอาจจะต้องเอ่อสื่อสารกับคนมากขึ้นประสานงานกับคนหลายทีมมากขึ้นมันอาจจะแบบจากเดิมที่ถ้าเราทำงานแบบเก็บตัวเงียบๆคนเดียวทำงานคนเดียวอ่ะมันไม่ได้ละมันจะต้องเริ่มทำงานเป็นทีมเริ่มที่จะต้องสื่อสารเริ่มที่จะต้องแบบกล้าออกมา present งานของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เออในช่วงนี้นะคะจะต้องแบบใช้ปากพูดอะใช้ปากพูดเยอะๆแล้วจะ work มากๆแล้วก็แบบทำอะไรให้พูดเสียงดังๆว่าฉันทำอันนี้นะจ๊ะแล้วแบบปังบอกเลยทำงานเงียบๆแบบมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็ช่วงนี้คุณค่อนข้างเป็นดาวเด่นในที่ทำงานนะหมายถึงว่าแบบถ้าเขาถามว่างานนี้ให้ใครทำจิ้มคุณก่อนเลยคนแรกอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะทำให้งานคุณ load ค่อนข้างมากแต่ว่าให้มองเป็นข้อดีนะเพราะว่าให้มองว่าหลายๆคนอ่ะอยากทำงานกับคุณทำงานกับคุณแล้วก็สบายใจแล้วก็ช่วงนี้นะคะโอกาสทางการงานที่เข้ามาหาคุณอ่ะมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์สำคัญเพราะฉะนั้นอ่ะการงานของคุณจะค่อนข้างมั่นคงแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทแล้วก็ขึ้นเงินเดือนสูงมากจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ pick a card ทั้งหกกองนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อน้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ